มาดูข้อนี้กันนะครับ วิชิตมีต้นมะละกออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบต้น ถูกน้ำท่วมตายไปหนึ่งส่วนสามของต้นมะละกอทั้งหมด หลังจากนั้นจึงปลูกเพิ่มอีกสองเท่าของต้นมะละกอที่ตายไป อยากทราบว่าขณะนี้มีต้นมะละกอกี่ต้น ความจริงอันนี้เราวาดรูปดูก็ได้นะครับอ่ะสมมุตินะครับ เนี่ยต้นมะละกอหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับ ตายไปหนึ่งส่วนสามเราหนึ่งร้อยยี่สิบนะมาแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะครับอ่ะ ลองวาดรูปอย่างนี้ครับเนี่ยสามส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ สามส่วนก็จะได้ส่วนละสี่สิบนะครับอ่ะอันนี้สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบนะครับ ทีนี้ ตายไปหนึ่งส่วนสามตายไปหนึ่งส่วนนะครับอ่ะอันนี้ตายไปปาบปาบตายแล้ว ก็จะเหลืออยู่นี่ครับเหลืออยู่สองส่วนนะครับทีนี้โจทย์บอกว่า ปลูกเพิ่มอีกสองเท่าของมะละกอที่ตายไป ตายไปเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยสี่สิบต้นเนี่ย ปลูกอีกสองเท่าก็คือสองคูณสี่สิบได้แปดสิบ นั่นหมายความว่าปลูกเพิ่มอีกแปดสิบต้นนะครับปลูกอีกแปดสิบต้นปุ๊บ ทีนี้อยากทราบว่าขณะนี้มีต้นมะละกอกี่ต้นนี่ครับตอนนี้นะครับเหลืออยู่กี่ต้นมีอันนี้แปดสิบปลูกเพิ่มอีกแปดสิบ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมโอเคนะครับ